สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในเวลานี้ที่ฝรั่งเศส เจ็ดโมงห้าสิบห้า นาทีนะคะสำหรับเมืองไทยน่าจะบวกไปอีก หก ชั่วโมงนะประมาณเกือบบ่ายสองแล้วใช่ไหมคะนะคะตอนนี้นะคะต้องอ่าเดี๋ยวเรามาดูการวิเคราะห์กราฟไว้เพื่อทำการเทรดในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นั่นเองค่ะ แล้วไปดู time frame นะคะ time frame week ค่ะ time frame week นั้นจบเป็นแท่งเขียวนะคะ แท่งนี้บอกว่ายังมีแรง buy อยู่แต่ว่ายังอยู่ area แนวต้านนะคะ ระวังเนื่องจากหลังตรุษจีนกราฟก็เริ่มจะย่อแล้วนะคะ ดังนั้นก็นะคะเนื่องจากเจอโซนต้านระวังกราฟย่อก็คืออาจจะต้องนะคะระวังในเรื่องของฝั่ง sell Day นั้นจบแดงค่ะ แต่ว่าสั้นกว่านะคะกรณี buy ต้อง buy ที่รับ เอช สี่ นั้นเริ่มจบแดงเริ่มมีการกดราคาลงมา แล้วก็แท่งเทียนเริ่มมีการบอกว่าเริ่มจะหมดแรงนะคะ pattern นี้อาจจะเห็นกราฟย่อมาที่ area แนวรับดังนั้นนะคะ วางแผนแนวรับนะคะ วางแผนแนวรับก็คือวันพรุ่งนี้นี่คือโซนแนวรับหนึ่งและนี่คือโซนแนวรับสองนะคะวันพรุ่งนี้กราฟทองกรณี buy ให้ buy ที่รับให้คนถามว่าโค้ชเล่น sell ไหมอันนี้ต้องดูกราฟอีกทีนึงนะคะว่าน้องจะย่อถึงไหมเพราะบางทีอาจจะมีแรงพุ่งไปที่ต้าน แล้วก็ดูว่าต้านนี้ขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นไม่ได้ก็จะมีการกดลง จริงๆโค้ชแพมมองว่า pattern ของกราฟนะคะน่าจะมีประมาณนี้แล้วก็นะคะโยกโยกขึ้นไม่ได้ก็อาจจะกดลงมาประมาณนี้ถ้าเลือกฝั่งลงนะก็จะเริ่มเห็นน้องทยอยลงมาแบบนี้นะคะแต่เดี๋ยวก็ดูหน้างานก่อนว่าจะเป็นแบบไหนยังไงคือมันต้องอ่านกราฟอ่านแรงของกราฟด้วย pattern มันจะเป็นตามนี้หรือเปล่าแต่สิ่งที่โค้ชแพมนะคะคาดการณ์ในหัวว่าเออมันจะวิ่งแบบนี้นะคะอ่าดังนั้นก็ต้องดูกราฟดีๆนะคะ pattern ของกราฟ นะหลายคนก็บอกว่าเออมันมันต้องดูหน้างานตรงนี้นะเอาโค้ชรู้ได้ไงว่ามันจะวิ่งแบบนี้ทำไมโค้ชรู้โค้ชเอาเอ่อต้องบอกว่าโค้ชแพมก็จะต้องต้องพูดตรงๆว่าโค้ชแพมจะมีจินตนาการในเรื่องของกราฟนะคะในเรื่องของการวิ่งอาจเพราะว่าโค้ชแพมมีประสบการณ์ในเรื่องของการเทรดนานแล้วก็จะจำ pattern รูปแบบของกราฟได้นะคะหลายคนก็งงหลายคนก็แบบอาจจะทึ่งในความรู้ว่าโค้ชแพมทำไมรู้ว่ากราฟวิ่งมาแบบนี้แบบนี้แล้วรู้ได้ยังไง pattern หรือโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นในเรื่องของนะคะการที่เราอยู่ในกราฟดูกราฟมากมันเป็นประสบการณ์นะต้องพูดตรงๆว่าเป็นประสบการณ์ของครูนั่นแหละของครูคนที่สอนเรานั่นแหละเขาก็จะคาดการณ์ได้ว่ามันจะเป็นแบบนี้เพราะมันเป็นรูปแบบรูปแบบนะคะถ้าอย่างอยู่ต้านแล้วมันขึ้นไม่ได้มันจะกดมาที่รับพอรับแล้วขึ้นเด้งขึ้นแล้วขึ้นต่อไม่ได้ก็จะกดมาที่รับที่สองนะคะอันนี้ก็ต้องดูกันว่ามันจะเป็นแผนนี้ไหมนะโอกาสนะคะหรือว่าถ้าขึ้นไปนะถ้าสมมติว่าถ้าเขาไม่ลงมารับนะก็จะโยกไปนี่พอโยกไปนี่คือต้องทำไฮสูงกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีย่อแล้วขึ้นนะอันนี้มันเป็นรูปแบบนะคะของกราฟเนาะเอาเป็นว่าสำหรับ วี ไอ พี ที่เรียนกับโค้ชก็จะได้ความรู้นะคะในเรื่องของทิศทางของกราฟและก็นะคะรูปแบบ pattern นะคะซึ่งต้องบอกว่าคนใหม่ถามว่าโค้ชหนูเป็นคนใหม่หนูจะจำได้เลยไหมมันจะยังจำไม่ได้นะมันก็พูดตรงๆนะโค้ชแพมก็บอกว่ามันความความเข้าใจหรือว่าความ ความสิ่งที่โค้ชแพมเป็นเนี่ยความรู้ในเรื่องของกราฟที่สามารถเข้าใจกราฟได้ขนาดนี้มันคือประสบการณ์ มันคือสิ่งที่โค้ชแพมอยู่กับมันมานาน แล้วก็เห็นมันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็โค้ชแพมเป็นเทรดเดอร์ full time แล้วก็อยู่กับกราฟ คือเรื่องอื่นไม่สนใจนอกจากกราฟนะคะรู้แต่ว่าต้องหาเงินจากกราฟยังไง นั่นคือสิ่งที่โค้ชแพมเป็นนะสำหรับคนใหม่อยากเก่งนะคะ ในเรื่องของกราฟโฟกัสมันให้มากเสาร์อาทิตย์อย่าหยุดเรียนรู้โค้ชไปเที่ยวไปเที่ยวได้ทุกคนไปเที่ยวเหมือนกันแต่ว่าถ้าเรายังไม่เก่งมากเราต้องเรียนก่อน เรียนแล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณมีวิชาติดตัวในการหาเงินในโลกใบนี้หรือการมองกราฟนะ อันนี้โค้ชแพมไม่ได้พูดเกินจริงนะคะพูดเรื่องจริงเลย ว่าการที่เรามีวิชาการเรียนเรื่องกราฟติดตัวน่ะคุณอยู่ซีกโลกไหนคุณก็หาตังค์ได้ แต่คุณต้องเข้าใจและรอกราฟให้เป็นด้วยรอกราฟตรงจุดที่ใช่แล้วถึงเข้าทำกำไรนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ไม่ต้องรีบต้องร้อนไม่ต้องเข้า ถ้ามันไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งเข้ารอให้มันชัวร์ๆก่อนก็ชัดๆจัดงามๆรอบเดียวก็เลิกก็ได้นะคะดังนั้นวิชาการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนนั้นทุกคนนะคะแนะนำว่าต้องศึกษาเรียนรู้ติดตัวเป็นวิชาติดตัวนะคะอยู่ซีกโลกไหนอยู่ที่ไหนอยู่เมืองไทยอยู่จังหวัดอะไร ขอให้มีสัญญาณเน็ตคุณก็จะสามารถหาเงินได้นะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองนะคะในวันอาทิตย์นะเพื่อทำการเทรดในวันจันทร์วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโค้ชแพมตอนนี้อยู่ที่ปารีสอยู่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็วันนี้นะยังอยู่ที่ปารีสแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะอะอยากมีไอเดียหรือว่าอยากชมบรรยากาศของฝรั่งเศสโค้ชแพมก็จะมีไลฟ์แล้วก็ฝากติดตามที่ช่อง TikTok ด้วยนะคะ จะมีคลิปสั้นๆนะคะ ในเรื่องของนะคะเป็นแนวทางให้ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านว่าวันหนึ่งนะคะ ถ้าท่านแบบสามารถมีความรู้ในเรื่องของการเทรดแล้วนะคะ ท่านจะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำเงินได้ตอนวันนี้นะคะสำหรับคนใหม่นะ ลูกศิษย์เก่าก็สำเร็จไปแล้วก็เยอะแยะมากมายลูกศิษย์คนใหม่นะคะ ค่อยๆเรียนรู้นะคะ เพราะว่าถ้าโค้ชแพมทำได้เพื่อนๆคุณทำได้รุ่นพี่คุณทำได้เยอะแยะมากมาย เราเท่านั้นแหละจะถามตัวเองว่าเราจะเรียนมันมากพอไหมเราจะศึกษามันมากพอไหมเราจะเข้าใจมันมากพอไหมถ้าเราเข้าใจมันมากเราก็สามารถทำเงินได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะโค้ชแพมยังอยู่ที่ปารีสนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็นะต่อด้วยอิตาลีนะคะ แล้วก็จะกลับเมืองไทยที่กรุงโรมนั่นเองนะคะ อีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ แต่ยังไงสำหรับ วี ไอ พี ค่ะนะคะ ถ้าช่วงเวลาไหนที่นะคะโค้ชแพมนะคะมีสัญญาณหรือว่ามีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็นะคะก็ถ้าจุดสวยก็จะมีคำแนะนำเข้าไปนะคะ ส่วนการไลฟ์นะโค้ชแพมขอเช็คนะคะเอ่อเช็คไลฟ์รอบหนึ่งแล้วเมื่อวานนะคะ รอบแรกคือชัดดี รอบที่สองมีหลุดเนาะเอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจโค้ชแพมในเรื่องของการเอาไลฟ์หรือว่าทำไลฟ์นะคะในในการอ่านกราฟค่ะคุณดูกราฟหน้างานนะคะ ส่วนการพาเทรดสดแบบนะคะแบบจุกๆเลยอันนั้นอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะก็อาจจะเห็นบรรยากาศนะคะ แล้วก็เที่ยวไปด้วยนะคะเทรดไปด้วยหากำไรไปด้วยก็อาจจะถ้าไม่ได้ไลฟ์สดก็อาจจะมีคลิปไปฝากแล้วกันนะคะทุกคนสำหรับ วี ไอ พี ค่ะได้รับการแนะนำนะคะ หรือจุดเข้าทำกำไรนะคะ จุดออกจุดนะคะเก็บกำไรนะคะ หรือว่าถ้าผิดทางก็มีคำแนะนำเข้าไปนะคะสำหรับ วี ไอ พี สำหรับใครที่สนใจเรียนก็สามารถทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์โค้ชธนโรจน์ธนโรจน์สามเจ็ด ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะ ส่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ให้กับทุกท่านทั่วโลกนะคะจาก